สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เขียงหมูนะคะ ตื่นแต่เช้าเลย
ในกระมังไหนคะ
มากับผู้ชาย
อันไหนดีกว่ากัน
สวัสดีค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็ได้น้องๆมาช่วยนะคะ อันนี้อยู่แผนกไหนเนี่ย มะเขือพวงซันเดย์นี่ทำอะไรรู้ไหม อันนี้ให้พี่โอมคนเดียวนะ อันนี้ให้พี่โอมคนเดียว อ่ะ นี่คืออะไรหันนี่ มาดูนิดนึงค่ะ อันนี้เขาจะต้มเครื่องใน อันนี้คือเรียกอะไรอ่ะ อันนี้เขาเรียกอะไรตรงเนี้ย นี่ อันนี้ให้พี่โอมนะคะ พี่โอมชอบกินผ้าขี้ริ้วค่ะ เขาจะลวกจิ้มใช่ไหม เราจะทำให้น้องโอมนะคะ
Stay out too late.
โอเคค่ะ
Got nothing in my brain. That's what people say. Mm-mm. That's what people say.
นี่มาดูนะคะ
Mm-mm.
อันนี้หมู3 โล หมูติดมันนะคะ มะเขือหั่นหรือยังคะ
ยังครับเยอะอยู่
เยอะอยู่ โอเคค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ตอนนี้เราใส่หมู ใส่แกงเขียวหวานไปแล้วนะคะ
Go on too many dates, <laughs> but I can't make them stay.
ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือ หม้อใหญ่มาก มาดูหม้อใหญ่ไหม ใหญ่อยู่มะ ค่ะ ก็ อันนี้รอใส่มะเขือ ใส่ใบโหระพา ใส่ตะอะไรนะ มะเขือพวง โอเค เดี๋ยวมาดูนะคะว่า หน้าตาเป็นยังไงนะคะ แกงเขียวหวานหม้อใหญ่ขนมจีน10 กิโลค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ขนมจีนนะคะทำไมไม่ไปใส่น้ำเยอะๆ ไปเลยอีกนิดเดียว อันนี้ไข่เจียวของซันเดย์นะคะ ซันเดย์เขาทำอะไรนะ ไข่เจียว ทำไข่เจียวแล้วก็นี่อ่ะ ไข่เจียวซันเดย์ไข่30 ฟองนะคะ แล้วก็อันนี้ของพี่โอมเขา อันนี้คืออะไร อันนี้คะน้าไอ้ผ้าขี้ริ้วลวกนะคะ แล้วก็ของซันเดย์มาดู ไหนดูสิครับ อ่ะ เปิดไฟนี่ดูนะ อ่ะ อันนี้ อ่ะ หม้อใหญ่ไหมเดี๋ยวดูดิ ใหญ่เหมือนกันนะ ไปกินได้เยอะนะคะ ผู้ชาย นี่ โอเคค่ะ เพื่อนๆค่ะ กินก็ได้ก็กินอะไรนะ กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็เททิ้งนะคะ
Can't stop, won't stop moving. It's like I got this music.